สวัสดีครับ Yaris Ativ นะครับ ตัวหน้าใหม่สีดำ กับสภาพคุ้มๆใหม่ๆนะครับรถสภาพใกล้เคียงเทียบป้ายแดงนะครับ เป็นรถที่บอกเลยว่าตอนนี้นะครับ มีเท่าไหร่รับซื้อหมดนะครับ ตัวนี้นะ สภาพใกล้เคียงป้ายแดงไมล์น้อยนะครับ ไมล์น้อยปีใหม่ สีดำอย่างนี้นะครับ ยิ่งเรียกว่าตลาดต้องการมากนะครับ รถปี 24 ครับ ประกันศูนย์เหลือนะครับ ประกันศูนย์แท้เลยนะครับ คันนี้ไมล์แค่ 8,700 โลนะครับ ไมล์น้อยนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นตัวที่ rare item แล้วกันนะครับ สีดำด้วยนะครับ หากันเยอะเลยนะครับ หากันเยอะนะครับเอทีฟหน้าใหม่นะครับ ออกกับเป้เนาะไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องมาดาวน์ 25% 30%ครับ ออกรถนะครับ บาทเดียวนะครับ ครบจบโทรหาเป้ได้นะครับ 0947894848 ครับเอทีฟตัวหน้าใหม่ครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับ ทะเบียนกำลังเปลี่ยนให้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเรียกว่าสเปค top เลยนะครับ มีกล้อง ADAS ด้านหน้าให้ครบนะครับ ไฟหน้าแบบใหม่โฉมหน้าแบบใหม่เป็นแบบโปรเจคเตอร์พร้อมกับมีเรียกว่าไฟ daytime ให้ครบนะครับ สีสัน body ทั้งหมดเนี่ยเป็น part เดิมหมดเลยนะครับ ราคาอยู่แค่ 59,000 บาทครับ ไมล์8,000 โลนะครับ ไมล์8,000 นะครับ ย้ำว่าไมล์หลักพันเท่านั้นนะครับ และผมบอกเลยนะว่าคันนี้นะครับผ่อนประมาณ 8,600 8,700 บาทนะครับ สนใจโทรหาเป้นะครับ ติดต่อโดยตรงเบอร์ 094 789 4848 ครับ คุยง่ายบริการเป็นกันเองนะครับ รับประกันเลยว่าลูกค้าได้รถสวยถูกใจแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับ ย้ำนะว่าคันนี้รถเดิมๆสภาพสวยนะครับแม็กนะครับ ตัวนี้แม็กแท้เดิมโรงงาน เป็นสีดำปัดเงานะครับ ลายแบบนี้นะครับ นี่คือแม็กแท้เดิมๆนะครับ ยางปี 24 ตรงปีตรงรุ่นนะครับ บอกเลยยังใหม่กริบนะครับ ยางใหม่แม็กแท้ กระจกมองข้างต่างๆ เรียกว่าเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้สีดำ นะครับ รถสีดำออกแนวแบบทึบๆดุๆหน่อยนะครับ ด้านหน้านะครับ ตรงกระจกจะมีกล้องบันทึกหน้าให้พร้อมกับตัวกล้อง ADAS นะครับ เรียกว่ามีให้ครบนะครับ ทั้งหมดเลย เป็นตัว smart นะครับ เอทีฟเครื่อง1,200เรียกว่าได้ความประหยัดไม่พอนะครับ ความคุ้มค่าก็ได้มาแล้วนะครับ ความสวยก็ไม่เป็นรองใครนะครับ น่าใช้จริงนะครับ ใครกำลังหารถเอาไว้ใช้ให้ลูกให้หลานให้พ่อให้แม่ หรือใช้ให้ตัวเองสักคันนะครับคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ เอาไปใช้งานนะครับ มาดูรถมาลอง test drive ลองขับได้นะครับ อยู่ที่เสรีไทย 68 กรุงเทพนะครับ พื้นที่ของเรามีให้เรียกว่ามีสนามให้ลองขับ มีพื้นที่ให้ขับขี่นะครับ สวยตอบโจทย์แน่นอนคันนี้นะครับ ท้ายสวยสเกิร์ตหล่อนะครับ ชุดแต่งไฟท้ายเป็นแบบรมดำด้านใน LED อย่างนี้สวยงาม นะครับใช้คำว่าสวยงามเลยนะครับ มีกล้องให้พร้อมๆนะครับ นี่มีกล้องถอยให้พร้อมนะครับ จอด้านในอย่าพาไปดูนะครับ ด้านในห้องเก็บสัมภาระกว้างมากเรียกว่ากว้างมากเลยนะครับ กว้างโปร่งนะครับ เก็บของได้เยอะ ชุดปะยางมีให้พร้อมแบบนี้ครับ สวยงามสภาพเดิมนะครับ ตัวถัง body part เดิมทั้งหมดนะครับ นี่เดิมๆนะครับ เอาง่ายๆครับ รถไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับ รถไม่มีน้ำท่วมแน่นอนตะเข็บและต่อโครงสร้าง part เดิมทั้งหมดนะครับนี่เดิมเห็นไหม เดิมๆครับซีลเดิม หัวนงหัวน็อตไม่แกะไม่ไขน็อตไม่ขยับเอาง่ายๆครับ รับประกันให้เลยเนี่ยเดิมๆนะครับไฟท้ายของแท้ไทโคโตนะครับ เดิมแท้สวยงามนะครับของเดิมทั้งหมดนะครับเสาอากาศเป็นแบบ shark fin นะครับเสาอากาศเป็นแบบ shark fin นะครับนี่ คำว่าโตโยต้าอยู่ครบๆก็บอกเลยว่านี่คือของเดิมจากศูนย์ครับ สีสัน body part เดิมทั้งหมดสภาพสวยงาม 509,000 บาท ดอกเบี้ย 2 บาทกว่าเองนะครับ ดอกเบี้ยถูกๆโปรแคมเปญมีให้นะครับแถม warranty ศูนย์อีกนะครับ คุ้มๆครบๆนะครับ จบแล้วโทรหาเป้ได้เลยนะครับ ดูคลิปนี้จบโทรหาเป้ได้นะครับ ด้านในสวยๆนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังเกรดอย่างดีเลยนะครับ สภาพกริบมากนะครับ เบาะหนังเนี่ยไปเกรดคล้ายๆของพวกของตัว ของค่ายใหม่ๆเนาะที่เป็นเบาะหนังคูลแม็กอะเวลาโดนแดดอย่างเงี้ยมันจะร้อนยากนะครับ ก็ข้อดีคือ จอดตากแดดอะมันไม่ค่อยร้อนนะครับเบาะหนังแบบใหม่เนาะ ส่วน smart entry เนี่ยมีมาให้ครบเลยนะครับนี่ จะมีตรงปุ่มแตะเนี่ยนะว่าแตะแล้วรถมีทั้งให้คนขับและคนนั่งนะถึงบอกเลยนะ ว่าคันนี้ตอบโจทย์จริงนะครับ การใช้งานการนั่งสบายนะครับ แล้วก็ได้เรื่องความนิ่มนวลมาด้วยนะครับ ด้านในนะครับเอี่ยมใหม่มีแอร์แบ็กให้ครบรอบคัน7ใบจอกล้องมีให้ครบนะครับกล้องบันทึกหน้าก็มีให้พร้อมนะครับกล้อง ADAS มีพร้อม push start ให้มาครบเกียร์ออโต้นะครับสภาพสวยงามนะครับสภาพสวยงามนะคันนี้ใครสนใจ โทรหาเป้ได้เลยนะครับ 094 789 4848 ครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของออปชันนะครับด้านในมีอะไรให้บ้างและนะครับ และไมล์เนี่ย 8,000 โลนะครับมาดูกันนะครับ ไมล์มันเท่าไหร่มาดูกันนะครับ ไมล์น้อยมากนะครับหัวน็อตไม่ขยับสภาพกริปสภาพสวยนะครับ ตัวนี้ไปบอกเลยนะเป็นตัว smart นะครับไม่ใช่ตัวเริ่มต้นเนาะ เหยียบเบรกแล้วนะครับนี่พอเหยียบเบรกปุ๊บมันจะขึ้นเขียวสตาร์ทได้เลย นะครับการสตาร์ทต้องเหยียบเบรกก่อนนะครับ มาดูกันต่อครับถุงซีลหุ้มยังอยู่เลยนะครับนี่ ซีลหุ้มหน้าจอยังอยู่แสดงว่ารถเนี่ยบอกเลยว่าโคตรใหม่นะครับ ข้อมูลยานพาหนะ Android Auto Apple CarPlay Bluetooth มีครบนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับมีบอกความ balance ของรถด้วยบอกองศาบอกความเอียงความชันของรถด้วยว่ารถอยู่ในเรียกว่าระนาบไหนนะครับ อุณหภูมินอกอุณหภูมิองศาหม้อน้ำแรงดันแบตเตอรี่บอกครบหมดเลยนะครับบอกเลยนะโอ้ตอบโจทย์มากแบบนี้น่าใช้นะครับและเดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยให้ดูปึ๊บ ปึ๊บ มีอะไรอีกครับมีกล้องให้นะครับ มีบอกองศาการเลี้ยวให้นะบอกเลยสเปคนี้ต้องลดราคาเป็นล้านถึงจะมีให้แต่นี่คือ ATIV 1.2 Smart ปี24ครับมีให้แล้วโคตรคุ้มครบนะครับคันนี้ซื้อไปครบเลยนะครับแอร์นะครับตัวนี้ ได้แอร์แบบดิจิตอลด้วยนะครับแอร์ดิจิตอลนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยเกียร์ออโต้ และเลขไมล์เท่าไหร่นะครับ มาดูกัน ไมล์อยู่แค่ 8,700 โลนะครับ ไมล์ 8,700 โลนะครับ เท่านั้นเลย ไมล์น้อยนะครับ แล้วก็มีโหมดขับขี่ให้นะครับ โหมดเนี่ยมี power โหมด eco มีทั้ง 2 โหมดเลยนะครับ มีโหมดขับขี่ให้ถึง 2 โหมด คุ้มนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของพวกเกรดเกรดพวงมาลัยเกรดหนังเนี่ยมันดีมากนะครับใหม่กริบไม่มีถลอกนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นพวกเซ็นเซอร์กันชนนะครับ พวกกล้องแล้วจับความเร็วหน้ารถเนาะก็มีให้พร้อมครับ ใช้แค่ control ก็มีครบครบนะครับ สภาพสวยงามน็อตรถเดิมน็อตเดิมไม่มีขยับเลยอ่ะคันนี้สวยๆแบบนี้นะครับ 509,000 เท่านั้นครับ ไปดูห้องเครื่องกัน ให้ดูนะเวลาสตาร์ทรถนะครับ นี่เป็นไงไฟ daytime สีขาวๆ LED สวยๆแบบนี้ เครื่องใหม่กริบนะครับ เป็นหัวฉีดแบบใหม่ตัว VVTiE นะครับ เปลี่ยนน้ำมันนะครับ โครงสร้างเดิม part เดิมนะครับ โครงต่างๆ body part เดิมทั้งหมดนะครับ นี่ตาปั๊มนะครับ นี่ของเดิมนะครับ จากโตโยต้าตะเข็บแล้วต่อโครงสร้างเดิมซีลเดิมหัวเดิมนะครับ นี่สวยงาม หัวนงหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ แก้มเดิมทั้งหมดนะ ฝาเดิมซีลเดิมครับ คันนี้ บอกเลยว่าเดิมป้ายแดงนะครับ นี่ตาปั๊มอยู่ครบ สีไม่มีทำนะครับ สีไม่มีทำโครงสร้างเดิมรถไม่เคยทรงไม่เคยซ่อมนะ บอกเลยโคตรใหม่มาแค่8,000นะครับ เหมือนได้รถใหม่ไปใช้นะครับ ใหม่กริบเลยนะครับ ดูสีนะ ดูสีก็รู้แล้วว่าเนี่ยขาวจั๊วเลยนะครับ นี่คือที่ปัดน้ำฝนเนาะน้ำปัดน้ำฝนยังใหม่กริบขนาดนี้นะครับ 509,000 บาทครับ โคตรคุ้มคันนี้ ผมบอกเลยนะไม่แค่ 8,000 โลนะครับ หายากสเปคนี้สนใจนะครับ add ไลน์มาหาเป้สนใจคันนี้โทรนะครับ หาเป้เลย 0947894848 ครับ เอทีฟตัวหน้าใหม่เรียกว่าเป็นรถเบอร์หนึ่งเลยนะครับ ขายดีสุดมาเท่าไหร่ก็หมดนะครับ และบอกเลยนะครับว่ารับซื้อด้วยนะครับ ใครอยากจะขายโทรมาหาเป้เลยนะครับ และบอกเลยว่าถ้าใครแนะนำมานะครับ แนะนำลูกค้ามาก็มีค่านายหน้าให้เหมือนกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ไปครับคันนี้นะครับเผื่อลูกค้าจะซื้อจากคลิปของลูกค้านะครับ ก็แคปจอเป็นหลักฐานโทรหาเป้เลยนะครับเดี๋ยวเป้มีค่านายหน้าให้ด้วยนะครับคันนี้ใครสนใจโทรมาได้นะครับเอทีไปสวยพร้อมใช้นะครับ 0947894848 ครับคันนี้ผ่อนอยู่ 8,600 บาทเท่านั้นนะครับ ดอกเบี้ย 2 บาทกว่าสนใจ add ไลน์มาเลยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ